อยู่กันสองหนุ่มคือเก่าครับมื้อนี้ มืดบ่พี่น้องมืดบ่พี่น้องมืดบ่
ผู้ใดตบมือให้ถึงรางวัลที่สองงวดจีมาครับผม รางวัลที่สองก็เอาเนาะ <laughs> ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับจะเข้าสู่
อยู่งานขึ้นบ้านใหม่นะครับของพี่ ดีเจต๋อยหร๋อยครับจังหวัด
พิธีการวันนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ให้ทั้ง
อำนาจเจริญนะครับ
เจ้าภาพเฮาได้ถ่ายรูปพบปะกับ
กับข้าวเต็มโต๊ะครับ
แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานมื้อนี้นะครับ
ขอบคุณเจ้าภาพครับเลี้ยงดีเป็นตาหน่าย
ตอนนี้เดี๋ยวถ้าให้โต๊ะเต็มจะเข้าหนึ่งเนาะนะครับคอยสิได้
ข้าวผัด เทิงกุ้งเทิง
เชิญทั้งเจ้าภาพนะครับมา
ยำเทิง โอ้
เปิดการเปิดงานขึ้นสู่เวทีพบปะกับพี่น้องเฮาเดี๋ยวรออีกจะเข้าหนึ่งให้เพิ่นได้เก็บภาพบรรยากาศของงานบดีไว้หลายๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่
หูฉลามก็มี ครับเผาไก่สุพรรณครับกำลังแซ่บครับ คุณครับ บ้านหลังใหม่ครับ
เกิดขึ้นในวันนี้คือความทรงจำ
ยิ่งใหญ่อลังการครับงามครับ
นะครับที่จะอยู่กับ ตัวของพี่ต๋อยหลอยและก็ทีมงาน แล้วก็สืบไปลูกหลานต่อไปนะครับ ว่าครั้งหนึ่งบ้านหลังนี้ มีการเปิดการเปิดงานเปิดขึ้นบ้านใหม่นะครับ ในครั้งนี้เป็นความทรงจำเล็กๆน้อยๆไว้กันแล้วกันครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ
จังไหนจังว่าบอ
รองในซอยกันด้วยครับเด้อ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิหอมทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ไอ้คนตำต้อยได้หักกับเจ้า บ่ยานความตาย
จะไม่พันปากหวานเป็นไห้น้องกะหักอายยอมตายน้ำพี่
ไอ้หักเจ้าอีหลี ลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ ไอ้หักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา
เบา หญิงชายเอ้ ย ขอบคุณพี่น้องสุขุมทุกคนครับ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับ ขอบคุณคุณพ่อตอยไลครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณคร
ปรบัมือให้น้องตุลูด้วยนะครับ
บ โอกาสหน้าพบกันไหมเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว
เออเอาสิไปแล้วบอก
แมนครับผม
โอ้ยซื้อนักร้องไปเซ่แต่บอกฮุงแฉบนะตุลูพะนะ
เพิ่งบ่อยไปซื้อปลาแดกซะสนะ